อมรินทร์ทีวี
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ GURU จราจรค่ะ อยู่กับดิฉันยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ มาดูสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์เช้าวันอังคารนี้กันนะคะ ก่อนอื่นบอกข่าวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้เส้นทางถนนรามอินทราค่ะ รามอินทราขาออกช่วงเชิงสะพานที่จะขึ้นไปสะพานข้ามแยกกิโลเมตรที่ 8 นะคะ เกิดวิกฤตจราจรขึ้นค่ะ เป็นรถบรรทุกเสาปูนพลิกตะแคงเสาปูนหล่นลงมาทับช่องทางด้านซ้ายทำให้รถนะคะไม่สามารถขึ้นสะพานได้นะคะ ก็ต้องตรงไปกลับรถแทน ดังนั้นบอกเลยนะคะว่าหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้แล้วก็ไปใช้เส้นเกษตรนวมินทร์น่าจะเร็วกว่านะคะ ส่วนเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ฝั่งธนค่ะ แยกไฟฉายวิกฤตแค่ไหนเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวติดตามกับกูรูภาคสนามของเราคุณวริดาหารภูมิค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกๆเช้าวันอังคารแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะมาพบกับ GURU จราจรแพรวริศดาหารภูมิค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยแพรจะพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพการจราจรบริเวณแยกไฟฉายถนนจรัญสนิทวงศ์ฝั่งขาเข้ากันค่ะว่าจะมีสภาพการจราจรเป็นยังไงกันบ้าง จากที่เห็นเลยค่ะรถที่มาจากถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะมุ่งหน้าผ่านแยกไฟฉายนะคะผ่านแยกบรมราชชนนีเพื่อมุ่งหน้าสู่แยกบางพลัดค่ะขณะนี้ปริมาณรถมากแล้วล่ะค่ะรถสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆสลับกับหยุดนิ่งค่ะซึ่งก็คาดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่จะใช้เส้นทางนี้หลัง7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะรถน่าจะติดขัดมากกว่านี้ค่ะเนื่องจากบริเวณนี้เนี่ยมีการก่อสร้างแนวรถไฟฟ้านะคะจากเดิมที่มี3ช่องทางจราจรเนี่ยเหลือให้ใช้เพียง2ช่องทางเท่านั้นและในบางช่วงของถนนนะคะที่เป็นคอขวดก็เหลือให้ใช้เพียงแค่1ช่องทางการจราจรเท่านั้นค่ะซึ่งก็คาดว่าการจราจรน่าจะคลี่คลายหลัง8 นาฬิกาเป็นต้นไปละค่ะส่วนรถที่มาจากถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะที่จะเลี้ยวขวาไปยังแยกอรุณอมรินทร์เพื่อมุ่งหน้าขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะปริมาณรถหนาแน่นเช่นเดียวกันค่ะแต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆสลับกับหยุดนิ่งค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสภาพการจราจรเช้าวันนี้ค่ะช่วงนี้กลับไปที่คุณปิยฉัตรค่ะ
ขอบคุณคุณวริดาค่ะถนนแคบใจต้องกว้างนะคะ มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ พักสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดู 5 อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้าวันอังคารนี้จะมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวกลับมาค่ะ
บ้านและสวนร่วมกับมีโฮมให้คุณลุ้นเป็นเจ้าของบ้านมีโฮมมูลค่า 1,114,000 บาทได้ง่ายๆ เพียงแค่ชมรายการบ้านและสวนทุกวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาแล้วร่วมสนุกทาง SMS แสดงความคิดเห็นในหัวข้อที่กำหนด ส่งมาที่ 4642900 วันนี้ถึง 30 เมษายน 2558 ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง www.บ้านและสวน.com และรายการบ้านและสวนวันที่ 17 พฤษภาคม 2558 และในนิตยสารบ้านและสวนฉบับมิถุนายน 2558
5 อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้าวันนี้นะคะไปดูกันที่อันดับ 5 เลยนะคะเป็นถนนเจริญกรุงค่ะจากแยกบางรักนะคะมุ่งหน้าแยกเลิศสินนะคะตอนนี้ติดมากๆเลยสะสมหน้าโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะอันดับ 4 ถนนบรมราชชนนีขาเข้าข้ามสะพานปิ่นเกล้าเข้าราชดำเนินติดสะสมที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทย์นะคะอันดับ 3 ค่ะถนนพัฒนาการขาเข้ามุ่งหน้าแยกคลองตันรถมากค่ะติดสะสมแยกคลองตันนะคะเพราะว่ารถที่มาจากรามคำแหงสุขุมวิทผ่านแยกนี้หนาแน่นนะคะอันดับ 2 ถนนรัชดาภิเษกขาเข้าจากสะพานพระราม 7 มุ่งหน้าประชาชื่นรถมากค่ะเนื่องจากรถที่มาจากวิภาวดีรังสิตเอ่ยรถที่มาจากพหลโยธินมุ่งหน้ารัชดาก็หนาแน่นนะคะ ส่วนอันดับหนึ่งที่วิกฤตที่สุดนะคะหลีกเลี่ยงเลยนะคะนั่นก็คือที่สะพานตากสินนั่นเองนะคะรถที่ลงสะพานมานะคะโอ้โหหนาแน่นนะคะสาทรเหนือค่ะติดสะสมที่หน้าโรงเรียนแล้วก็รถเข้าเมืองก็มีปริมาณมากด้วยนะคะแนะนำให้ใช้เส้นทางนี้หน่อยนะคะถ้าคุณจะใช้เส้นทางที่ซอยสาทร10 สาทร6ถนนปั้นซอยวัดแขกนะคะเพื่อเข้าถนนสีลมสุรวงศ์พระราม4หรือว่าถนนพระราม1น่าจะดีกว่านะคะที่จะใช้สาทรเหนือนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาช่วงท้ายรายการค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลข7ทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ยป้าเขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ยพี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
M2F แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
เช้านี้ถึงที่ทำงานอย่างปลอดภัยนะคะแล้วช่วงเย็น 16:55 น.พบกันใหม่กับGURU จราจรนะคะช่วงนี้ดิฉันยุ้ยปิยฉัตรสวัสดีค่ะ